อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพร้อมกันที่จะเข้าเฝ้า และฟังตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันในเวลาเช้า สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกที่รักของเราเอ๋ย โปรดรู้ไว้เถิดว่าเราชื่นชมยินดี พระเจ้าและเจ้าไม่ต้องทำสิ่งใดเลย เพื่อให้ได้รับความรักจากเรา อย่าให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่การกระทำเหมือนเช่นพวกฟาริสี เพราะการทำเช่นนี้เป็นเหมือนการนับถือรูปเคารพ เมื่อเจ้าเลือกที่จะนมัสการ กระทำที่ดีของเจ้า เจ้าก็ต้อง ขออภัยค่ะ เจ้าก็จะท้อแท้ใจ เมื่อสิ่งที่เจ้าทำนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา แทนการกระทำของเจ้า ความรักของเรามีให้แก่เจ้าอยู่ทุกเวลา ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกหรือไม่ก็ตาม หน้าที่ของเจ้าคือการรับเอาความรักอันไร้เงื่อนไขนี้ ด้วยใจขอบพระคุณ และความไว้วางใจ ลูกเอ๋ย จงขอบคุณเราสำหรับทุกสิ่ง จงวางใจในเราตลอดเวลา การฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ จะช่วยให้ใจของเจ้าเปิดรับความรักของเราเสมอ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ เอเฟซัส บทที่2 ข้อ 8 ข้อ 9 เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้ว ด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ เอเฟซัส บทที่ 3 ข้อ 16 ถึง 19 ข้าพเจ้าทูลขอให้ประทานความเข้มแข็งภายในจิตใจ ด้วยฤทธานุภาพที่มาทางพระวิญญาณของพระองค์แก่พวกท่านตามพระสิริอันอุดมของพระองค์ ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อให้ท่านได้ หยั่งรากและตั้งมั่นอยู่ในความรักข้าพเจ้าทูลขอให้ท่านสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูง และความลึกคือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อพวกท่านจะได้รับ ความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม สดุดีบทที่ 62 ข้อ 8 ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เสลา อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรัก และห่วงใยคอยตักเตือนสั่งสอนพวกเราอยู่เสมอ พระองค์ทรงตรัสว่าให้พวกเราทุกคน จงรู้เถิดว่าพระองค์ นั้นมีความยินดีที่จะ ดูแลและรับฟังความทุกข์ของพวกเราทุกคนที่มีปัญหามีความทุกข์พระองค์จะไม่เคยทอดทิ้งพระองค์จะสถิตอยู่กับเราคอยฟังเราอยู่ในทุกๆเวลาไม่ว่าเราจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามหน้าที่ของเราคือการรับเอาความรักอันไร้เงื่อนไข ของพระเจ้า และขอบพระคุณ และไว้วางใจในพระองค์เสมอที่พระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับพวกเราลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาตรัสเตือนสั่งสอนลูกทุกวัน ขอพระองค์ ทรงเมตตา อวยพระพรให้ชีวิตของลูกทุกๆคนที่จะเต็มไปด้วยพระพร แห่งการเยียวยารักษามีความมั่งคั่งบริบูรณ์มีสติปัญญาและเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ขอพระองค์เติมลูกให้เต็มและล้นด้วยความแสนดีและรักความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อลูกทุกคนด้วย เถิด ลูกขอ แผนการในชีวิตของลูกทุกคน ที่จะ เป็นอยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดเวลา ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาไม่ทอดทิ้ง ขอพระเจ้าเมตตาชำระบาปของลูกทุกคนที่ได้ทำผิดบาปไป ขอทรงประทานความรักและชำระบาปที่ลูกทุกคน ได้ทำไป ไม่ว่าจะเป็นบาปอันใดก็ตาม ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนชำระบาปในตัวลูกทุกคนให้สะอาดและบริสุทธิ์เหมือนพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกขบคนเชื่อและที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา อย่าได้ทอดทิ้งลูกทุกคน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา อาเมน ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ